เด็กเส้นคือเก่าภาคสอง สวัสดีพี่น้องเด้อมื้อนี้อันไหนคลิปเดิม แต่ภาคสองกินเส้น
Lekker.
แล้วก็
Ja.
อืม
Noedels.
แล้วก็นูเดิน
Ja.
อาหารโปรดลูกข่อยเด้อค่ะเด้อ ผู้พี่ยกถ้วยสดเลยที่นี่ ผู้น้องผู้น้องนี่มักคักกินคำใหญ่ๆนี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
Lekker.
แล้วกันอันไหนคือว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อ นะกินบ่ให้ขาดเสียงเลยตอนนี้ <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่หมอกินแล้วที่นี่ มันจะใส่ลูกตาเด้อแฟนน่ะเอ้ย เบิ่ง Simon เพียงพุ่นน่ะว่ากินคำใหญ่คัก ผู้น้องนี่มักคักเส้น เส้นสปาเกตตีเส้นมาม่าเส้นใหญ่เส้นมีนี่มักคัก ว่าเรียงเป็นเส้นนี่มักทุกเส้น เสียงดูดไหมปาด แซ่บบ่
Hey. Yo, never kijk.
โอ้บ่ให้เล่นแต่กินกิน บอกพี่ว่าให้กินห้ามเล่นปะนะ ปุ่นนะตั้งใจกินครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสองประเทศฮอลแลนด์เด้อค่ะเด้อ ลูกข่อยกินข้าวเที่ยง แม่แบบที่นี่
Maar, kijk, kijk, kijk.
ยกถ้วยสดเลยวะ ปุ่นนะ คักบ่ แซ่บบ่ ปาดคือสิหิวแฮง อันนั้นก็สดอีก ผัดมาม่านี่ข่อยใส่น้ำ
Lekker.
อันน้อยหนึ่งก็จะแจะเพราะอัน อันให้เป็นน้ำพอดีสุด ปาดปที่นี่ซ้อนสมบ่ใส่เลยค่ะ เล่นเอามือยัดเลยที่นี่สาใจคักว่าเกาตีจะได้คำยังไง ใส่ซ้อนสมมันบ่ทันใจใส่มือยัดเอาเลยที่นี่
Ah,
ผู้ใดจะกินหมดก่อนกันเนาะ ใส่เบิ่งดู โอ้ Simon อิ่มแล้ว นะ กัดเส้นออกแน่เด้อแฟนหาเอ้ยคาคอเด้ ตัวหน่อย ดูตอบตอบ มันปลาตอดเนี่ย อืมนั่นน่ะ อันผู้พี่นี่บ่ค่อยกินปานใดดอกเบิ่งทรงสิบ่ค่อยอยาก อันผู้น้องนี่ใส่เอาใส่เอา
Kijk je nou?
ผู้น้องนี่ จักอยากบ่อยากจักหิวบ่หิวใส่เอาใส่เอา
Kijk je, kijk ik lang.
เดี๋ยวส่วนน้องเล่นน้องกำลังจะแซ่บหมอบกินเลยที่นี่ ดึงเส้นออกแน่มันจะคาคอ เออพุ่นน่ะ ทางอยากสิเบิ่งพี่ว่าอีหยัง ไม่หยังโอ้ซิมของเขาพร้อม แซ่บบ่ของพี่แฟนน่ะ
Ah, dit ja, dit ja, ja.
ผัดกันซิมึงแซ่บบ่รสชาติเดียวกันนั่นละหม้อกระทะเดียวกัน
Hm?
ฉลาดเด้ให้น้องกินหลายๆแต่ของบ่สิบ่กินน่ะ
Nee! Nog langer. Hm? Ja, nog langer. Nog langer.
ผู้พี่ ผู้พี่ฉลาดเด้แต่ของกินบ่หมดหาแผนเด้หาแผนให้น้องกินซอย ผู้น้องนี่ก็ไล่เลี้ยงสา เอามาเลยยัดใส่อย่างเดียว ผู้น้องนี่ ยัดเอายัดเอา เอาหัวที่นี่จะเล่นหยังกันเราที่นี่จะกินคือจะเล่นน้อ ให้น้องเอาใส่ปากให้หมดก่อนเถิด เอาข้าคอเราเพิ่งเงือบเพิ่งเงือบแล้ว เอากินได้ต่อเสย เล่นกันแล้วบัดที่นี่ กัดลิ้นกันซะเด้อ กินกิน
Nog langer?
อันผู้น้องบ่รู้เรื่องดอก พี่ฉลาดนะพี่อิ่มแล้วนะ
Nee, nee, langer.
เสียเสร็จแล้วลูกข่อยบอกตัวหน่อย เมาเส้นแล้วนี่
Nog langer? Nee. Nog langer.
ใส่ซ้อนแน่ใส่ซ้อนแน่
Nog langer. Piep, pap, piep, pap. Piep, pap, piep, pap.
เลียนแบบพี่เล็กแล้ว เฮียเราไปที่นี่ กินเสร็จข่อยว่าสิได้อาบน้ำเด้เดี๋ยวที่นี่เอาแบ่งกันแล้ว
Langer. Ja? Bye bye.